แล้วโฟลิคของกิฟฟารีนนะคะเหมาะกับใครบ้างคะ
ครับ ตัวนี้นะกลุ่มแรกเลยเหมาะกับคนที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีธาตุเหล็กเลย มีโฟเลต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สอง และก็วิตามินซีที่ไปช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมานะครับ แล้วกลุ่มที่สองก็กลุ่มคนที่เป็นเลือดจาง เพราะว่าเลือดจางเนี่ยเขาก็จะไปสร้างฮีโมโกลบินนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงสมบูรณ์ด้วยนะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีประจำเดือนนะครับ มีออกมาเยอะนะหรือว่าประจำเดือนที่แบบมามากแล้วทำให้เสียเลือดมาก ตัวนี้เขาก็ไปไปช่วยสร้างเม็ดเลือดขึ้นมานะครับ กลุ่มที่สี่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม คนที่ ตั้งครรภ์นะครับ คนที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็คือเดือนที่สามขึ้นไปเนี่ย จะบางคนเนี่ยเขาจะทานโฟลิกที่มีธาตุเหล็กนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่มีธาตุเหล็กก็สามารถทานของเราเนี่ยเสริมไปจนถึงหลังคลอดเลย เพราะว่า นอกจากบำรุงเลือดแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของป้องกันซีสต์หลังคลอดได้ด้วยนะครับ แล้วกลุ่มที่ห้าใช่ไหมฮะ กลุ่มที่ห้านี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ ฟื้นฟูนะฮะป่วยนะฮะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมาะนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เขาก็จะผ่าตัดมาก็จะเสียเลือดมากนะครับ แล้วก็กลุ่มคนที่ป่วยเรื้อรังเนี่ยก็ต้องการไปซ่อมแซม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไปช่วยสร้าง ดี เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ ด้วยนะฮะ ซ่อมแซมเซลล์ได้ด้วย แล้วกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มผู้สูงวัยกับกลุ่มที่ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ที่มีปัญหาในเรื่องของ เวียนหัวหรือความจำเสื่อม ระบบประสาทเนี่ยไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ตัวนี้ก็จะไปช่วยได้ แล้วก็คนที่ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ ห้าหมู่เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของความไม่สมบูรณ์ เกิดภูมิคุ้มกันไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ ไปเสริมได้เลยครับตัวนี้